อ่ะแม่แม่ <coughs> ใครเข้ามาแล้วเจ๊นุกรบกวนแม่แม่ได้ไหม ขออะไรได้ไหม กดคนละหนึ่งแชร์ให้เจ๊นุกหน่อยได้ไหมคะได้ปะ ได้ไหมอ่ะ นะคะเจ๊นุกขอคนละหนึ่งแชร์ ให้เจ๊นุกหน่อยได้ไหมคะหนึ่งแชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะแม่แค่หนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับเพจเจ๊นุกหน่อยเพราะเพจเจ๊นุกเนี่ย มันแบบมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยอ่ะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยอ่ะว่าแบบ ว่ายังไงอ่ะแม่นึกออกปะ อ่ะสายด่วนวงในวันนี้ <coughs> สายด่วนมาสักทีได้ไหมวันเนี้ยขอร้องแหละ สายด่วนจ๋ากลับมา comeback สักงวดหนึ่งให้ชื่นใจหน่อยก็ได้ ขอแบบงวดหนึ่งวันเนี้ยอ่ะพอไม่ต้องเข้าถึงสามงวดติดหรอก ขอแบบสามตัวตรงๆสักงวดหนึ่งวันเนี้ยได้ป่ะสายด่วนได้ไหมเอ็มมา โอเคไปแคปกันเลยค่ะอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแล้วขอหัวใจรัวๆขอคนละหนึ่งแชร์ด้วย นะคะอย่าไปอย่าไปโดนมิจฉาชีพมันหลอกเด้อทุกคนเด้อมิจชีเยอะมากโอ้ยวันนี้คนดูเยอะมากวันนี้คนดูถือว่าเยอะปกติพันหนึ่งก็จะยากแหละ นะคะปกติพันหนึ่งก็จะยากแหละอ่ะโอเคมา เดี๋ยวเจ๊ให้แคปเลยค่ะ เออ อ่ะมาพร้อมค่ะพร้อมแคปไหม หัวใจรัวๆค่ะหัวใจรัวๆนะคะขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆให้เจนุกหน่อยเร็ว ขอให้แบบศูนย์สองมาเด้อศูนย์สองสองศูนย์มาเด้อ จริงๆมาเด้อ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  ถ้าวันนี้ศูนย์สองมานะแบบบอกเลยว่าแบบ โคตรดีใจอ่ะจริงๆดีใจแบบดีใจมากอ่ะใครที่ยังไม่ได้ อ่ะให้แคปเลยค่ะ มาโอ้ยสวัสดี สองพัน คนค่ะ มา อ่ะเดี๋ยวให้ดูใบเขียวก่อนใบเขียวนะคะ ใบเขียวก็จะมีประมาณนี้นะคะ มา หนูจะหลับแล้วเจเอ้าหนูยังไม่อ่ะแป๊บนึงเสียลูกใจเย็นเลยค่ะ อ่ะทุกคนฝากกดติดตามเพจนี้ของเจ๊นุ๊กด้วยนะโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้คือใบเขียวนะ อ่าทุกคน capture ค่ะ capture สวัสดี สองพันสามร้อย อ่ะนะคะก็สามตัวก็จะเป็นนี่สองสองศูนย์นี่เห็นปะ ศูนย์สองสองศูนย์นี่ และลองเนี่ยก็อย่าลืมตามด้วยนะเพื่อมันจะมานี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะก็ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยก็ขอให้มาเถอะถ้ามาวันนี้นะก็จึ้งแบบจอสระอึงจึ้งมากนะคะและประเด็นอะไรหรือว่าสองสองศูนย์เนี่ยจะได้เจ๊ไปเจ้าว่าเขาใหญ่มาวันนั้นนี่ เจ๊ไปนี่บัตรสำหรับจอดรถนี่ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นี่ศูนย์สองสองเห็นปะนี่เลขที่มาเห็นปะอันนี้คือเป็นที่มาของของศูนย์สองสองศูนย์นี่ไปไหว้พ่อเขาใหญ่มานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ต้องได้ไปไหว้ไปหาพ่ออยู่แน่ๆเพราะพ่อต้องให้ไปหาอีกแน่ๆค่ะ นะคะเออเห็นไหมมันก็เลขตรงกันเห็นปะสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเห็นปะเออจึง จึงนะคะจึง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 เลยอ่ะโอเคแล้วแต่ลืมนี่เด้ออย่าลืมงบน้อยเด้องบน้อยอ่ะ โอเคแล้วต่อไปสายด่วนจ้า อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยมา ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย อุ้ยสวัสดี สองพันห้าร้อย คนคือเยอะมากนะตอนนี้คือเยอะอุ้ยขอบคุณทุกคนสำหรับ ทุกทุกคนที่เข้ามาดูเจนุกทั้งหลายขอบคุณมากๆนะคะที่ยังไม่ลืมกันขอบคุณที่ยังแบบยังรักยังเอ็นดูเจนุกอยู่ขอบคุณที่ยังติดตามเจนุกอยู่นะคะขอบคุณที่ยังรัก และติดตามเจนุกอยู่เรื่อยไปเออ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยรวยค่ะรวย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  รวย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 จ้าขอให้แม่แม่ทุกคนวันนี้รวยรวยนะ รวยรวยนะรวยรวยนะใครรวยก็รวยนะใครรวยก็อย่าลืมเจ๊นุ๊กนะ ใครรวยก็อย่าลืมเจ๊นุ๊กนะคะรวยรวยไหมแคปไหมอะแคปให้หมดทุกคนจะแช่ไว้เลย แคปเลยค่ะ อย่าลืมนี่เด้ออย่าลืมงบน้อยเด้องบน้อยอ่ะ โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับสิเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับวันที่สิบหกสิงหานี่นะครับผู้ใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับคนละหนึ่งแชร์ครับ ก่อนอื่นนะครับคันถามผมว่ามักเลขตัวใดนะครับ มักเลขห้า ส่วนโตมักเลขห้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหกนะครับนะห้าหกนี่ระวังนะครับห้าหกอาจเป็นห้าเก้าได้แต่ว่าหลักๆคือมักห้าหกเนาะ แล้วก็สี่แปดนะครับคันเป็นโดดๆเลยสิสี่แปด นะโดดๆสี่แปดนะครับอันนี้สิเป็นตัวกันเพื่อ หาบ่มานะครับคันหาบ่มานี่สี่แปด เอากันไปเลยสี่แปดนี่จัดให้เป็นมัดเดียวนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือสามตัว สามตัวนะครับ สองเก้าศูนย์นะครับสองเก้าศูนย์คือเลขสามตัว ผู้ใดบ่มักบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับจังใดก็ เปิดใจแน่จักหน่อยนะครับเพื่อเฮาสิได้โชคดีไปนำกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับในวันที่สิบหกสิงหานี้โชคดีทุกคนขอให้ดวงเปิดขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆแนวใดบ่ดีปัดเป่าออกไปนะครับโชคดีมันๆทุกคนครับ